อันนี้ก็ประเสริฐแล้ว ประเสริฐมาก เรามานึกถึง พระบรมศาสดา ผู้เป็นผู้พระบิดา พระองค์มีความพยายามอย่างยิ่ง ที่จะกำจัดความชั่วของพระองค์ออกกันหมด ในเมื่อพระองค์จัดได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีความพยายามสอนผู้อื่น ให้เลิกจากความประพฤติชั่ว ให้กระทำความดี พยายามชำระใจของตัวเองให้สะอาดหมดจดจากกิเลส ในเมื่อมามองถึง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์มีความพยายามอย่างนั้น ในฐานะพวกเรา ผู้เป็นนักบวชหรือแม่ชี เสียสละแล้วซึ่งฆราวาส ความเป็นอยู่ของฆราวาส ความสุขความทุกข์ของฆราวาส ทุกสิ่งทุกอย่างของฆราวาส พวกเราก็ได้เสียสละกันแล้ว มุ่งมาเพื่อประพฤติปฏิบัติ กำจัดสิ่งที่มันชั่ว มันจะมีขึ้นมาได้แสดงออกได้ทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดีแม้แต่ทางใจ ทุกวันทุกคืนเรามีความพยายามกันอยู่ ที่จะกำจัดความชั่วเหล่านั้น ในเมื่อมาฟังคำอธิษฐานแล้วเหมาะมากดีมากสมแล้วดีแล้ว ควรจริงๆเพราะนั้นขอให้พยายาม เป็นสิ่งที่น่าชมเชยอย่างมาก ก็อีกละเรามาหวนนึกถึงผู้ มุ่งจะประพฤติความชั่ว จ้องหาเวลาจะกระทำความชั่ว หาที่รับบังจะกระทำความชั่ว มองหาสารพัดเหตุอันที่จะต้องทำความชั่ว มองแล้วผู้ที่มีจิตใจอันชั่วก็มุ่งที่จะชั่วลำไป มีความพยายามพลิกแพลงเท่าแต่ปัญญากิเลสจะให้ ก็พลิกแพลงออกประพฤติความชั่ว เท่าที่เรามองดูหลายๆท่านหลายๆองค์ที่เราไปเห็นจากที่ต่างๆโดยไม่มีระเบียบแบบแผนจากครูบาอาจารย์ ไม่มีพื้นฐานที่ครูบาอาจารย์ปูให้ ประพฤติปฏิบัติไปตามใจชอบของตัวเองเท่าที่พวกเราได้เห็นมา ย่อมไม่มีระเบียบมีความประพฤติ อย่างที่มองแล้ว ไม่น่าเลื่อมใส มาเปรียบเทียบ กับผู้ดิ้นรนมุ่งหวังที่จะกำจัดความชั่ว จะเกิดขึ้นในไตรทวาร ทุกวิถีทางพวกเราจะเตรียมพร้อมและป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น แม้แต่ตัวเองคนเดียวคุมอยู่ และอธิษฐานอยู่ในใจ พวกเรายังไม่พอ ต้องอาศัยครูบาอาจารย์พระภิกษุสามเณร เพื่อนสหธรรมิกผู้ประพฤติธรรมร่วมกันทั้งหมด ได้ยินได้ฟังคำอธิษฐานของตัวเองแล้ว มันเป็นการป้องกันอย่างแข็งแรง พอตัวเองจะเผลอ ไปประพฤติในสิ่งที่มัน ขัดต่อคำอธิษฐาน เราก็ไม่มีความสามารถจะกระทำได้ เพราะได้ประกาศต่อหน้าครูบาอาจารย์ พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร เพื่อนสมหธรรมิกทั้งหมด ได้ประกาศแล้ว ในเมื่อประกาศแล้วอย่างนี้เราจะฝ่าฝืนได้ยังไง ก็ฝ่าฝืนไม่ได้ อันนี้เป็นอุบายวิธีอันดี เพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง ถึงแม้เราไม่อธิษฐาน บางสิ่งบางอย่างเราก็ป้องกัน แต่ในเมื่อเราอธิษฐานแล้วเนี่ย ก็ยิ่งดี เพราะว่าอาศัยหมู่คณะหลายหูหลายตาช่วยกันดูแลความประพฤติของตัวเอง จะบกพร่องหรือไม่ความละอายซึ่งในใจมีอยู่ก็ไม่กล้าฝ่าฝืนไม่กล้ากระทำ เพราะตัวเองได้ตั้งสัจจาธิษฐานไปแล้วอันเนี้ยเหมาะมากควรมาก เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง แม้แต่ภิกษุสงฆ์สามเณรก็เหมือนกัน บวชเข้ามาแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติความดี สิ่งที่มันชั่วมันไม่ดี เราก็ค่อยๆป้องกันและทำลาย ให้มันเกิดเป็นนิสัย คือมุ่งจะทำความดีและทำลายความชั่วเนี่ยทำให้มันเป็นนิสัย ในเมื่อมันเป็นนิสัยแล้วเนี่ย แม้รู้สึกมันสะดวกมากพยายามทำไปเถอะ ทำไปทำมามันเป็นนิสัยเป็นอุปนิสัย เกลียดความชั่วชอบความดี ละความชั่วประพฤติความดี มุ่งทำใจของตัวเองให้สะอาดหมดจดจากกิเลส ทำให้เป็นนิสัยไปเถอะพยายามไปเถอะ พร้อมทั้งความเป็นอยู่ในโลกที่เราหลงไหล และคนอื่นก็หลงไหล หลงไหลกันเหลือเกินมองถึงความเป็นอยู่ในโลกนี้ เต็มไปด้วยความสุข เต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน โดยมากมักจะมองกันอย่างนั้น เรากลับมองกลับกันเข้ามาอีกว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่อะไรทั้งไม่น่าอยู่ เกิดมาก็แค่ตาย เกิดมาไม่มีใครพ้นตายได้มันก็คิดความตายมันคอยอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างมองแล้วมันอยู่ในสภาพของความไม่เที่ยง ความเป็นอยู่ทั้งหมดมันมีแต่ความทุกข์ทั้งกายและทั้งใจ อัตภาพร่างกายแล้วเราถือว่าอัตตาคือตัวตนมันเป็นอนัตตา เราพิจารณาเข้าทุกวี่ทุกวัน พยายามยัดเยียดของจิตให้จิตของเรายอมรับให้เข้าใจเสีย แล้วเราจะได้เป็นโลกุตระจิต พ้นไปเสียจากภาวะและสภาพอันที่กดดันทั้งหลายเหล่านี้ ถ้าเรารู้เท่าซะแล้วความหลงมันไม่มี มันไม่มีสิ่งที่น่าหลงหรอกในโลกนี้ มองสภาพของความเป็นจริงนั้นมันน่าเบื่อ มันเต็มไปด้วยความทรมานเต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งกายทั้งใจ สภาพทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ได้เที่ยงอะไรสักอย่างนึง เรายิ่งมองก็ยิ่งเห็นยิ่งพิจารณาก็ยิ่งเห็นในเมื่อมันเห็นชัดเจนถูกต้องจิตก็ยอมรับ ว่าสภาพของความเป็นจริงอันนี้ มันไม่น่าจะมาหมกมุ่นอยู่กับเขา มันไม่น่าจะมาเกิด ซึ่งจะมารับเผชิญกับเหตุการณ์อันนี้อีกต่อไปแล้วมันน่าจะหมดกันสักทีนึง ในเมื่อเราพิจารณาเห็นชัดเจนแล้วมันจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเรายังมองเห็นว่าโลกนี้สุข โลกนี้น่าเพลิดเพลิน มองเห็นว่าโลกนี้มันดีมองไปตรงไหนมันดีไปหมด ตลอดอาหารการบริโภคอร่อยอร่อย วันนี้รับประทานอย่างนี้อร่อยวันพรุ่งนี้จะต่ออย่างนั้น มีแต่ความดิ้นรนกระเสือกกระสน ก็เห็นว่าโลกนี้มันน่าอยู่ แต่เรามองเห็นอาหารทั้งหลายเหล่านั้น ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็เข้าไปพรุ่งนี้มันออกมาสภาพของมันแปลเป็นคนละอย่างซะแล้ว แปลสภาพเป็นอย่างอื่นซะแล้ว เพราะสภาพของความเป็นจริงของเขามันเป็นอย่างนั้น และสรุปแล้วตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันตายมันก็มีอยู่แค่นี้ กอกเข้าไปก็ไหลออกกอกเข้าไปก็ไหลออกวันนี้กอกเข้าไปพรุ่งนี้ไหลออก มันมีอะไรเป็นสาระกันแน่นอนมองแล้วมันไม่มีสาระอะไรนี่ ก็มาดิ้นรนหากันหาเสร็จแล้วก็ประกอบ เอาเข้าไปแล้วก็ออกมันก็อยู่แค่นั้นก็ดิ้นรนหาต่อได้มาก็ทานเข้าไปเสร็จก็ออก มันก็มีกันแค่นั้นก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเป็นสิ่งที่เป็นสาระ โลกนี้มันหากเป็นอยู่แค่นี้ เราจะไปหลงเรื่องอะไรของเขา อะไรเป็นลักษณะที่น่าจะทำให้เราหลง มันอะไรกันแน่ มองให้ดีๆแล้วมันไม่น่าหลงเลยความเป็นอยู่ในโลก มันน่าเบื่อมันน่ามันนาย ยิ่งมองก็ไปเท่าไหร่มันยิ่งน่าเบื่อผู้ที่พูดอยู่เวลานี้กำลังเบื่อจัด แม้แต่สังขารของตัวเองเวลานี้ก็เบื่อ เบื่อซะจนไม่รู้จะเบื่อยังไง คือเอาใจสังขารนี่ยากเหลือเกินประคองมันเหลือเกิน ทุกวิถีทางที่เราจะทำให้เขาอยู่กับเรา เพื่อเราจะได้สร้างความดีต่อ แต่เขาก็พลิกแพลงที่จะต้อง หนีจากเราคือเขาจะต้องไปแน่ๆ เขามีอาการวิปริตผิดมาก เท่าที่นั่งมองดูแล้วว่าเขาอยู่ไม่ได้แน่เขาไปแน่ แต่จะช้าหรือเร็ว แต่เท่าที่มองดูแล้วก็เคลื่อนลงเป็นลำดับลำดับต่ำลงเป็นลำดับ เราหาทุกวิถีทางที่จะประคองให้เขาอยู่กับเรา เราอยากจะเอาเขาประกอบในสิ่งที่เราต้องการเพราะเราถือว่าเขาเป็นเครื่องมือเรา เราจะประคับประคองรักษาเครื่องมือของเราเนี่ยไว้ให้ดีแล้วจะประกอบในสิ่งที่เราต้องการคือบุญกุศล ความมุ่งมั่นปรารถนามีแค่นั้น แต่เขาเองก็จะพยายามล่ะจะหนีเราแน่ๆล่ะเขาไม่อยู่ ยิ่งมองยิ่งรู้ยิ่งเห็นก็ยิ่งเบื่อว่าสังขารนี่มันก็แค่นี้เอง ประคองอยู่ยากเหลือเกินรักษายากเหลือเกิน ยิ่งแก่มาเท่าไหร่ยิ่งเอาใจมันยากเหลือเกินสังขารอันนี้ มันก็เกิดความเบื่อหน่ายสูงขึ้นเป็นลำดับลำดับลำดับ ยิ่งมองเห็นความเป็นอยู่ในโลก ซึ่งถูกต้องตามความเป็นจริงของเขาแล้วมันก็เบื่อหนักขึ้นเป็นลำดับลำดับลำดับ มันก็มีกันแค่นั้น เพราะนั้นอะไรหรือซึ่งจะทำให้เราหลงอะไรหรือซึ่งจะทำให้เราเนี่ยยังอยากจะมาเกิด ยังมองเห็นความเพลิดเพลินในโลกว่าน่าจะเพลิดเพลินกับเขา น่าจะมีความสุขน่าจะเพลิดเพลินมันมีอะไรกันแน่ มองให้มันลึกๆพิจารณาให้ดีๆแล้วมันเต็มไปด้วยความทุกข์ความทรมาน มองแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยสิมันจะเที่ยงแท้แน่นอน มีแต่สภาพที่ต้องจากกันมีสภาพที่ต้อง หนีไปคนละทิศละทางน่ะ ว่าอย่างนั้นก็แล้วกันเพราะนั้น พวกเราทุกท่านทุกองค์ทุกท่านทุกคนควรพิจารณาตามสภาพของความเป็นจริง ให้จิตของเรายอมรับสภาพของความเป็นจริง แล้วก็จะได้เพิกถอนหรือเบื่อหน่ายต่อความเป็นอยู่ มันจะได้เป็นโลกุตตรจิตคือรู้สภาพของความเป็นจริงของโลกถูกต้อง มันกลายเป็นโลกุตระคือพ้นไปเสียจากภาวะของโลกที่จะบีบคั้นบังคับ พ้นไปจากความที่หลงไหลเราหลงไหลอะไรมันจะพ้นพอมันพ้นซะแล้วเนี่ย เรามานั่งมองความเป็นอยู่ในโลกมองถึงผู้อื่นเขาหลงไหลหน้าหัวเราะ มองแล้วน่าเศร้าสลดที่สุดในชีวิต น่าเศร้าสลดกับคนที่ไปหลงไหลยิ่งกว่าเด็กผวาจับไฟ ยิ่งกว่าเด็กมันผวาไปเล่นขี้กินขี้ยิ่งกว่านั้นอีกมากมายนัก เด็กอ่อนยังไม่รู้เดียงสาเนี่ยมันผวาไปตามเรื่องของมัน แต่สำหรับคนโตคนแก่แล้วเนี่ย หากในเมื่อไม่เข้าใจตามสภาพของความเป็นจริง หลงละเลงในความเป็นอยู่ในโลกไม่มีทางป้องกันได้ เป็นสิ่งที่น่าสลดที่สุดถือเป็นเด็กอ่อนที่สุดในพุทธศาสนาและในธรรมะ ถึงแม้จะแก่จนง่อมก็คืออ่อน คือยังไม่ได้บรรลุนิติภาวะในทางธรรมเลยแต่ทางโลกก็บรรลุแล้วอันนี้เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นจึงอยากให้พวกเราทุกท่านทุกองค์เนี่ยพิจารณาทบทวน มองหามุมจริงและความจริงของโลกให้มันถูกต้องเสีย จิตของเรานี่จะได้เบื่อหน่ายต่อสภาพของความเป็นจริง เลิกถอนจากความเป็นจริง แล้วจะพยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยพ้นไปเสียจาก ความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ เพราะนั้นก็ขออาราธนานิมนต์ทุกท่านทุกองค์ให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติกันเถอะ วันนี้ผมอธิบายเหตุผล ให้ฟังแค่นี้แหละครับ
พระอาจารย์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ บูรพาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาแต่ละท่าน ได้ดำเนินเจริญธรรมสัมมาปฏิบัติรักษาข้อวัดปฏิปทาเผยแผ่ศาสนธรรม สร้างคุณูปการแก่พระพุทธศาสนา ชุมชนอย่างต่อเนื่อง เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ในบรรดาคณาจารย์กรรมฐานท่านต่างๆได้มีพระเถราจารย์ศิษย์ สายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระอีกรูปหนึ่ง ที่มีปฏิปทาบารมีธรรมไพศาล จรรโลงศาสนธรรมศาสนบุคคล ศาสนสถาน ปรากฏเด่นเป็นเอกแห่งภาคตะวันออกของไทย ก็คือ พระเดชพระคุณพระวิสุทธิญาณเถระ หรือท่านพระอาจารย์สมชาย ฐิตวิริโย ประธานสงฆ์วัดเขาสุกิม ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ภูมิลำเนาเดิมท่าน เกิดที่หมู่บ้านเหล่างิ้ว ตำบลจังหาร อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด